สวัสดีครับ มารีวิวคำศัพท์ โทอิค ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของสัญญา Contracts ผ่านการอ่านบทความ passage reading กันครับ ก็มาเริ่มกันเลยดีกว่าเนาะมาอ่านไปพร้อมกันนะครับ Contracts are an integral part of the workplace อ่ะมีคำสำคัญอยู่ สาม คำตรงนี้นะครับ เริ่มต้นที่คำว่า contracts สัญญานั่นเองคำนี้น่าจะคุ้นเคยกันอยู่แล้วนะครับ Contracts ตามชื่อเรื่องที่เรากำลังรีวิวกันอยู่เลยนะ เป็น integral part integral part อ่านยากนิดหนึ่ง integral นะครับ แปลว่าขั้นกว่าของ important นั่นเอง ส่วนสำคัญมากๆนะครับ เป็นส่วนสำคัญมากๆของ workplace แปลตรงๆเลยครับ place แปลว่าสถานที่ work ทำงานก็ที่ทำงานเนาะอ่าก็จริงๆ แล้วหลายๆ คนก็มักจะใช้คำว่า office มาแทน เรียกว่าใช้หมายถึงที่ทำงานได้เหมือนกันนะครับ ก็ความหมายใกล้เคียงกัน แต่ถ้าเกิดแปลตรงๆเนี่ย office แปลว่าสำนักงานเนาะถ้าเกิดที่ทำงานก็ตรงๆ คือ workplace นั่นเอง ต่อมาประโยคถัดไป The purpose of a contract is to establish an agreement between two or more parties นะครับ จุดประสงค์ของสัญญาก็คือเพื่อ establish เป็นคำขั้นกว่า เรียกว่าคำ advance ของคำว่า create ครับ create คืออะไร สร้างนั่นเอง สร้าง แล้วก็แปลว่าก่อตั้งได้ด้วยนะครับ establish มักจะใช้บอกว่า establish company คือบริษัทก่อตั้งมาเมื่อปีนู้นนะครับ establish buildings ก็ได้นะครับ เรียกว่าตึกถูกสร้างมาใช่ไหมครับแต่ตรงนี้จุดประสงค์ของสัญญาก็คือเพื่อมาก่อตั้งมาสร้างข้อตกลง agree แปลว่าตกลง ment ก็คือข้อนะครับ เป็นคำนามระหว่าง สอง หรือมากกว่า สอง parties นะ parties นะครับ เมื่อใช้ใน business term มักจะหมายถึงฝ่ายครับ ฝ่ายบุคฝ่ายคนเนี่ยแต่ละฝ่ายแบบนี้เนี่ยเนาะก็ไม่ได้แปลว่าสังสรรค์หรือไปปาร์ตี้อย่างเดียวนะครับ หลายๆคนก็มักจะจำปาร์ตี้ด้วยความหมายเดียวของมันเนาะแปลว่าฝ่ายได้ด้วยนะครับ The contract specifies the terms and obligate the parties to follow them นะครับ ตัวสัญญาเนี่ยมันมา specifies แปลว่ากำหนดใช่ไหมระบุนะครับ ระบุกำหนดอ่า specify จริงๆ แล้วก็มีเทคนิคจำไม่ยาก นึกถึงคำว่า special แล้วกันนะครับ แบบพิเศษอ่าบอกว่าทำให้พิเศษก็คือไประบุให้มันชัดเจนอ่าอาจจะอาจจะไม่ใกล้เคียงกันขนาดนั้นเท่าไหร่นะครับ แต่ก็อีกที่มาหนึ่งอีกรากศัพท์หนึ่งคือ specification spec นั่นเองแบบสเปคผู้หญิงสเปคผู้ชายอย่างเงี้ยสเปคสิ่งของนะครับ specify ก็คือไปไประบุสเปคอ่ะก็คือไปกำหนดสิ่งที่ต้องการถูกไหมน่าจะจำได้ง่ายขึ้นเนาะตัวเงื่อนไขนะครับ terms หมายถึงข้อกำหนดเงื่อนไขนะครับและ obligates the parties to follow them นี่คำสำคัญเลยครับ obligates คำสำคัญในเชิงกฎหมายเลยเพราะ obligates มันหมายถึงว่าไปผูกมัดครับสร้างความสร้างข้อผูกมัด มันคือคำที่ใช้เฉพาะในเชิง business law นะครับในทาง legal เป็นหลักเลยนะครับ ก็อาจจะต้องจดไว้หน่อย คำนี้มีโอกาสเจอได้สูงนะครับ ในข้อหรือ passage ที่เกี่ยวกับสัญญาตรงๆนะครับไปผูกมัดทั้งสองฝ่ายให้ทำปฏิบัติตามเนาะ Contracts often include the amount that a client will pay contractors and what services will be provided. ตัวสัญญาเนี่ยก็มักจะรวมไม่ลืมคำเหล่านี้เนาะ often มักจะ include รวม the amount amount ยอดนะครับ ปริมาณจำนวน ตรงนี้พูดถึงสัญญาอยู่ก็คงจะต้องอแล้วก็มีคำว่า pay อยู่ข้างหลังใช่ไหมครับ ก็คือยอดเงินนั่นเอง แปลว่ายอดเงินตรงๆได้เลยนะครับ ยอดเงินได้ด้วยอ่าอันนี้ก็ความหมายหลักๆ คือปริมาณจำนวน แล้วก็ยอดเงินได้นะครับ ได้หมด That a client ที่ลูกค้า client customer ใช่ไหมครับ จะต้องจ่ายให้กับคู่สัญญา เราเรียกว่า contractors contract สัญญา er ก็คือคน คนทำสัญญา คู่สัญญานั่นเองนะครับ and what services will be provided และการบริการอะไรที่จะมีให้บ้างเนาะย้อนกลับมาดูที่คำว่า contractor นิดนึงนะครับ คือ contractor เนี่ยถ้าแปลตามบทความนี้ก็คือผู้ทำสัญญาคู่สัญญานั่นแหละ แต่มันมีความหมายหนึ่งที่สำคัญไม่แพ้กัน คือคำว่าผู้รับเหมานะครับ เราเรียกผู้รับเหมาว่า contractor คือคำที่เรียกวิชาชีพนั่นเลยนะครับ คนที่ไปรับเหมาก่อสร้างเนี่ยก็ต้องดูให้ดีนะครับว่าบริบทเนี้ยที่ contractor อยู่เนี่ยมันพูดถึงการก่อสร้างหรือพูดถึงกฎหมายนะครับ เพราะมันคนละความหมายกันอยู่เนาะโอเค ต่อมาครับ For example, in your office, you may have a contract that provides assurance that your copier machine or phones will be repaired within a certain amount of time. ยาวนิดหนึ่งครับ ยกตัวอย่าง เช่น ยกตัวอย่างถึงประโยคก่อนหน้าใช่ไหมพูดถึงว่าสัญญามันทำอะไรบ้างยกตัวอย่างเช่นในออฟฟิศของคุณ คุณอาจจะมีสัญญานะครับ a contract ที่ให้การ assurance คุ้นๆไหมครับ เหมือนกับคำว่า insurance ไหมครับ รู้จัก insurance เนาะน่าจะรู้จักกันอยู่แล้ว insurance หมายถึงประกันชีวิตนะครับอันนั้นใช้กับชีวิต แต่ใช้กับสินค้าเรียก assurance นะการรับประกันนั่นเอง รับประกันสินค้าเรียกว่า assurance ต่างกันแค่คำข้างหน้าเนี่ย in กับ as นะครับ ซึ่งจะให้เห็นว่ามีคำว่า sure sure แปลว่าชัวร์ไง มั่นใจเชื่อมั่นนะครับทำให้เชื่อมั่นรับประกันเนาะเทคนิคการจำไม่ยากคำนี้มีการรับประกันว่า copier machine or phones เครื่องถ่ายเอกสารหรือโทรศัพท์นะครับ จะถูกซ่อมจะถูกบำรุงนะครับ ภายในช่วงเวลาที่กำหนดไว้อ่าก็แปลให้มัน smooth ขึ้นหน่อย อันนี้แปลแบบตรงๆไปเลยทีละคำไปนิดหนึ่งนะครับ ก็คือเขาบอกว่าในออฟฟิศของคุณเนี่ยก็อาจจะมีสัญญากับทางซัพพลายเออร์คู่ค้าใช่ไหมว่าโอเค จะต้องมีบริษัทเข้ามาซ่อมเครื่องแฟกซ์ซ่อมเครื่องถ่ายเอกสารซ่อมโทรศัพท์เนี่ยในช่วงเวลาที่ที่เซ็นสัญญากันไว้ในช่วง หนึ่ง ปีต้องมาซ่อม สาม ครั้งในช่วง เดือนหนึ่งมาซ่อมทีหนึ่งอะไรแบบนี้นะครับ ก็นี่คือสิ่งที่เขาสื่อมาเนาะมีคำศัพท์เพิ่มเติมให้คือคำว่า certain นะครับ certain เนี่ยแปลว่าเฉพาะ หมายถึงบางสิ่งบางอย่าง ฉันบอกว่า certain amount of time ก็คือช่วงเวลาที่ช่วงเวลาเฉพาะช่วงนะครับที่กำหนดไว้นั่นเองก็ตามที่ทั้งสองฝ่ายกำหนดความหมายคืออย่างนี้นะครับ A contract often states way to determine if a quality of work delivered is acceptable นะครับ ก็อ่านยากกันอยู่นะเนี่ยนะ A contract often states สัญญามักจะมาระบุว่านะครับ กล่าวว่าถ้าใช้กับคน states แปลว่ากล่าวนะครับ มากล่าวถึงวิธีการในการมา determine คำนี้อ่านให้ถูกต้องอ่านว่า min นะครับ determine ลงลงท้ายว่า min ไม่ใช่ mine เนาะก็แปลว่าตัดสิน แปลว่ากำหนดก็คล้ายๆกับ specify จริงๆก็ค่อนข้างจะคล้ายๆกัน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์เหมือนกันนะครับ ก็ determine ตัดสินถึงคุณภาพของงานที่ส่งมอบมาว่ามันเป็นที่รับได้หรือไม่ accept ยอมรับเป็นที่ยอมรับได้ไหมนะครับ แปลให้มัน smooth ขึ้นหน่อยก็คือตัวสัญญาก็เอามาเป็นตัวกำหนดใช่ไหมครับว่างานต่างๆที่ต้องทำให้ลูกค้าเนี่ยแบบไหนรับได้แบบไหนรับไม่ได้นั่นเอง Well written contracts usually provide ways to resolve problems like these when they happen. น่าจะแปลตรงกันเนาะประโยคนี้ค่อยๆ แปลนะครับ Well written written เป็น verb ช่องที่ สาม ที่ทำหน้าที่เป็น adjective นะครับถูกขยายโดย well ซึ่งเป็น adverb แปลว่าดีนะครับอันนี้แปลว่าเขียนใช่ไหมสัญญาที่เขียนได้ดีอ่า well written contracts สัญญาที่เขียนมาอย่างดีเนี่ยมักจะให้แนวทางในการแก้ปัญหา resolve แปลว่าแก้นะครับแก้ไขปัญหาซึ่งเป็นคำที่ต้องรู้ก่อนไปสอบจริงๆ เพราะว่าคำนี้ใช้บ่อย resolve หรือ solve เองก็แปลคล้ายๆกันคือแก้ปัญหา แก้ปัญหาปัญหาเนี่ยฮะเหมือนกับเหล่านี้เออปัญหาแบบนี้นะครับเมื่อมันเกิดขึ้นโอเค before engaging in a contract ก่อนที่จะไปมีส่วนร่วมในสัญญานะครับ engage คือเข้าร่วมเข้าไปมีส่วนร่วมนะครับคือคือมันไม่ใช่เข้าร่วมแบบในเชิงไปงานเราไปเข้าเข้าไปในงานแบบนั้น แต่มันคือแบบไปมีส่วนเกี่ยวข้องกับลักษณะแบบนี้นะครับคำว่า engage ซึ่งคำนี้ถือว่าเป็นคำยาก advanced ไม่ได้ยากสุดๆนะครับ แต่ว่าเป็นคำ advanced ของ business ใน TOEIC ที่เราก็จำเป็นต้องรู้เหมือนกันนะครับ Both parties should think carefully ทั้งสองฝ่ายควรจะตัดสินใจพิจารณาอย่างอะไรเอ่ย careful ระมัดระวังนั่นเองนะครับถ้า careless เปลี่ยน full เป็น less ก็แปลว่าประมาทใช่ไหม อ่ะประโยคต่อมานะครับ as they will have to abide by the conditions specified in it โอเค เจอคำที่สำคัญมากเลยในเรื่องกฎหมายคือคำนี้ครับ abide by เป็นคำที่ advanced เป็นคำที่ใช้เฉพาะเฉพาะในเรื่องของ legal ในเรื่องของ law เท่านั้นแหละนะ ก็เพราะว่าความหมายมันจะแปลค่อนข้างเทคนิคนิดนึงนะครับ หมายถึงยอมปฏิบัติตามในภาษาไทยก็แปลอย่างนี้เลย ที่ต้องยอมปฏิบัติตามนะครับ ปฏิบัติตามข้อกฎหมาย ปฏิบัติตามข้อกำหนดแบบนี้เรียกว่า abide by เนื่องจากพวกเขาจะต้องปฏิบัติตาม ยอมปฏิบัติตามตัวเงื่อนไขที่กำหนดไว้ในตัวสัญญานั่นเอง abide by the conditions specified in it. Okay, a contract usually specifies how the two parties can cancel it if either party fails to meet the terms. ตัวสัญญามักจะมาระบุนะครับว่าทั้งสองฝ่ายเนี่ยจะยกเลิกคำนี้ไม่ลืมเนาะรีวิวกันเบาๆนะครับ cancel ยกเลิกว่าหากฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง either หมายถึงอย่างใดอย่างหนึ่งใช่ไหมครับ ถ้าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเนี่ย fails to meet the term fails ตรงข้ามกับ succeed ก็คือพลาดหรือเรียกว่าอะไรนะ succeed สำเร็จ อันนี้ก็ไม่สำเร็จแล้วกันนะแปลว่าล้มเหลวไม่สำเร็จนะครับ ทั้งถ้าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งล้มเหลวที่พบกับข้อกำหนด โอเค นี่แปลตรงๆ มันก็พอนึกออกแหละ แต่มันไม่สวยเท่าไหร่นะครับ ถ้าแปลให้มันสวยงามหน่อยก็คือตัวสัญญาเนี่ยมักจะมาระบุว่าทั้งสองฝ่ายจะยกเลิกสามารถยกเลิกได้อย่างไรนะครับ หากฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งทำตามข้อกำหนดตกลงไม่ได้นั่นเอง fails ตรงนี้เนี่ยเราแปลว่าทำไม่ได้ก็ได้เหมือนกันนะครับ แปลง่ายๆเลยทำไม่ได้เนาะแปลเป็นภาษาไทยแบบนี้ได้ด้วย โอเค ก็ถ้าจดไม่ทันนะครับ pause ไว้เนาะเดี๋ยวย้อนกลับขึ้นไปให้ดูอีกครั้งหนึ่งสำหรับคำศัพท์ที่อยู่ข้างบนอ่านี่ก็หลายคำอยู่นะครับตรงนี้ สิบ ยี่สิบ คำนะครับใน สิบ นาทีก็น่าจะช่วยให้เรามีเทคนิคแล้วก็ได้ผ่านหูผ่านตา มี experience กับคำศัพท์มากขึ้นนะครับในเรื่องเฉพาะทางเนาะก็ในคำศัพท์เกี่ยวกับเรื่องของ contracts ตรงนี้เดี๋ยวมีอีกคลิปหนึ่งนะครับเป็นโจทย์ grammar เกี่ยวกับ part of speech แล้วก็เป็นโจทย์เกี่ยวกับ verb tense มาฝึกกันเล็กๆ สั้นๆ มารีวิวทั้งในส่วนของคำศัพท์และในส่วนของ grammar กันต่อนะครับ ก็ขอบคุณหนังสือ Barron's นะครับ five hundred Essential Words for TOEIC ก็เจอกันในคลิปถัดไปครับ